ที่ร้านคาเฟ่นะคะซานลาฟาเอลเนี่ยค่ะจะบอกว่าเขาเป็นร้านน้องใหม่ที่มาแรงมากในย่านบางแวกเลยนะคะ
ครับ
ก็ได้รับแรงบันดาลใจค่ะ มาจากรัฐรัฐหนึ่งในแคลิฟอร์เนียนะคะ ที่มีกวางเป็นสัญลักษณ์ค่ะ
ครับ
ที่ร้านเนี่ยเขาก็เลยมีกวางเป็นโลโก้
อืม
แล้วก็ตกแต่งด้วยไม้นะคะ
อืม
ให้ความรู้สึกเหมือนแบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
ครับ ใช่แล้วจุดที่เราอยู่ตรงนี้คืออลังการมากเนี่ยมองไปเห็นไหมเป็นมุม top แล้วก็จะเป็น
อ่า
open space ครับมองข้างล่างนี่จะมีความปลอดโปร่งมากคือตัวร้านก็สูงมากแล้วก็ไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือบริเวณที่นั่งที่เป็นรังนก
ค่ะ อ่า
เขา
โอ้โห จะบอกว่าร้านนะคะ เล่นใหญ่จัดเต็มมากเลยคือทั้งสวยงามแล้วก็กว้างขวางนะคะ
ครับ
มุมถ่ายรูปนี่มีเป็นร้อยช็อตเลยค่ะ
คือเขาอยากจะให้คาเฟ่เขาเนี่ยเป็นเหมือน community ที่แบบคนมาพบปะสังสรรค์กันทั้งครอบครัวพี่น้องกลุ่มเพื่อนมาได้หมดเลย
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะกลิ่นกาแฟคือหอมมากทางด้านหลัง
เนาะ อ๋อ
แต่ไม่ใช่แค่กาแฟนะคะ คือขนมเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม ครับ
อย่างข้างหน้าร้านเนี้ย
โอ้นี่อลังการมาก
จานนี้คือครัวซองเหมือนกันนะ แต่มาในรูปแบบแบบนี้นะคะ
อ่ะ
แล้วก็เป็นเหมือน Croissant Macadamia ค่ะ
อ๋อโอ้โหแมคคาเดเมียมาล้นๆแน่นๆเลยเนาะ
เออ จริงของคุณเป็นอะไรช็อกโกแลตเหรอ
นี่ของผมเป็นครัวซองครับแต่เป็นช็อกโกแลตครัวซองที่เด็ดของเขาคือนอกจากจะมีช็อกโกแลตที่แบบเหมือนครอบอยู่ด้านนอกแล้วเนี่ยข้างในไส้ก็เป็นช็อกโกแลตด้วย
สายช็อกโกแลตต้องต่อด้วยอันนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็น feel เหมือนเค้กช็อกโกแลตนะคะ
นะฮะ ครับหรือว่าถ้าใครชอบพวก
ที่
berry tart ก็จะมีทาร์ตด้วย
หวานอ่ะ
ที่เป็น ฮะ
อันนี้ว่าแบบดูแบบ มีความหวาน
ดูสายหวานอ๋อ้
โอ ยเขาน่ารักแต่ว่าใครที่ไม่ดื่มกาแฟจะบอกว่าเขาก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ โอ้นี่มาแล้วมาแล้วขอบคุณครับ
ก็มีอันนี้เป็นแบบ Wonder Rose นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นกุหลาบแล้วก็เป็น
อ่า อืม อ่า
พีช
ถ้าชอบลิ้นจี่ทางผมก็เด็ดเหมือนกันนะ
ค่ะ
ลิ้นจี่ blossom
ว้าย
เป็นกาแฟความแบบมันมีความแบบเข้มของกาแฟกับความแบบเหมือนหวานหวานเปรี้ยวๆของลิ้นจี่ด้วย
ค่ะ แต่จะบอกว่าอะไรรู้ปะคะ อันเนี้ยค่ะ พอลองหั่นน่ะหุย texture เขาคือแบบดีมากนะ
อืม
คือแบบหั่นไปฟึบเลยอ่ะ
นี่อ่ะ คุณมา
วิครัวซองดีอ่ะ
ครัวซองดีนะครัวซอง texture เขาดีมาก
ใช่ป่ะ เป็นครัวซองแล้วก็แบบมีคาราเมลกับ Macadamia มันดูเข้ากันมากเลยอ่ะ
อืม
เป็นไงคะ
ร้อนฮะ ดีดีเข้ม มันจะมีความหอมหอมอืม
บอกว่าคนมาถ่ายรูปเยอะมาก เพราะว่าสาย content ต้องมา
ครับ